แมวน้อยทุกตัวไม่สามารถรับรสหวานได้เลย และเหตุผลที่แท้จริงจะทำให้ทุกคนต้องแปลกใจ สาเหตุของปรากฏการณ์นี้เกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อหลายล้านปีก่อน แมวขาดยีนที่เรียกว่า Tas1r2 ซึ่งเป็นตัวสร้างโปรตีนรับรสหวาน งานวิจัยปี 2005 จากนักวิทยาศาสตร์ Monell Chemical Senses Center พบว่าแมวทุกสายพันธุ์มีข้อบกพร่องนี้ นี่คือเหตุผลที่แมวบ้านจะไม่สนใจขนมหวานหรือน้ำผลไม้เลย แต่แปลกมากที่แมวกลับสามารถรับรสอื่นได้ดีกว่าคนถึง 5 เท่า โดยเฉพาะรสเค็มและรสขม ดังนั้นถ้าสังเกตแมวที่บ้านจะเห็นว่าพวกมันชอบกลิ่นอาหารเค็มหรือเนื้อสัตว์มากกว่าของหวานเสมอ การค้นพบนี้ช่วยอธิบายพฤติกรรมการกินของแมวที่เป็นสัตว์กินเนื้ออย่างแท้จริงค่ะ เรื่องน่ารู้อีกมากมาย กดติดตามได้เลยนะคะ